ทักปีมาถูกเป๊ะแบบเป๊ะเหมือนจับวางอะเราไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสว่ามันเป็นเรื่องแย่ๆเสมอไป สวัสดีค่ะวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ channel เมเนซ่านะคะ วันนี้เรามากับคลิปการแต่งไปเม้าส์ไปค่ะทุกคนไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานมาก ซึ่งหัวข้อในวันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของมูเตลู อี พี นี้วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของวงการดูดวงเข้าแล้วออกยาก มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะ <laughs> มีใครเป็นเหมือนกันเม้นไว้นะทุกคน วันนี้เราจะแบบมอยๆจอยๆกันไปเลย แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็มาเริ่มดูคลิปนี้มอยๆกันแบบสนุกสนานกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะว่าวันนี้นอกเหนือจากการที่แบบเราจะมามอยเรื่องการดูดวงดูดวงต่างๆ แล้วเนี่ยดิฉันก็จะมาบอกพิกัดการดูดวงของดิฉันในช่วงที่ผ่านมาที่บอกเลยว่าแม่นเหมือนตาเห็นไล่เดือนมาเนี่ยทั้งปีคือเป๊ะ มากๆจริงๆนะคะ ทุกคนเราก็จะมาบอกพิกัดด้วยแต่ว่าอย่าขนไปดูกันเยอะนะเดี๋ยวดิฉันจะไม่มีคิวดูทุกคน <laughs> แต่เรามาคุยกันถึงจุดเริ่มต้นก่อน เชื่อแหละว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็จะต้องมีคนที่เป็นสาวกของการดูดวงเหมือนกันกับคนที่เฮ้ยกำลังจะก้าวเข้ามาสู่วงการการดูดวง ก็กำลังลังเลอยู่ว่าเออจะต้องไปดูยังไงจะต้องเริ่มต้นยังไง จริงๆก็บอกก่อนว่าเมย์เพิ่งจะกลับเข้ามาสู่วงการของการดูดวงหรือก็มูเตลูนะคะ ใครมีอะไรปังๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกัน บอกเลยว่าช่วงนี้คือมูหนักมากจริงๆมันเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็แบบว่ามันได้คือมันเลิศที่สุดเลยทุกคน ต้องย้อนไปก่อนว่าจริงๆแล้วว่าสมัยก่อนตอนช่วงแบบม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ดูดวงค่ะชอบดูดวงมากแต่ว่าไม่ได้ไปดูแบบลายมงลายมือหรือไปดูกับแม่มงแม่หมออะไรอย่างเงี้ยนะไม่เคยเลย แต่เราอาศัยอะไรรู้ว่าอาศัยการดูดวงตามปักนิตยสารค่ะทุกคนก็คือนิตยสาร I Like ค่ะมีใครทันบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยเออดิฉันก็จะเป็นเหมือนแบบตัวแทนของห้องในการซื้อ I Like ทุกเล่มเลยจริงๆทุกคนเพื่อที่จะมากระจายให้ทุกคนในห้องเนี่ยดูดวงไปด้วยกัน แล้วตอนนั้นนะต้องบอกก่อนว่าย้อนไปอะช่วงนั้นเป็นช่วงที่พอเรามองกลับไปแล้วรู้สึกว่าแบบเออเป็นอีเด็กบ้าหนึ่งคนไม่ใช่เพราะไปซื้อนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เป็นเพราะว่าการดูดวงของเราณตอนนั้นนะคะเราขาดการกลั่นกรองอะทุกคนมันก็จะแบบเหมือนเขาก็จะดู feel แบบราศีเมษเป็นแบบปักใช่ปะวันเกิดวันจันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบปักเป็นแบบรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอ่ะก็จะดูแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ทั้ง วันเกิดกับราศีเกิดของเราอ่ะมันบอกคล้ายๆกันหรือตรงกันอ่ะเราก็จะเป็น panic โดยไม่รู้ตัวค่ะซึ่งอันนั้นก็เป็นสาเหตุในการที่ทำให้เมย์เลิกดูดวงไปเลยแบบหลายปีมากๆไม่สนใจเรื่องการดูดวงด้วยนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เลิกไปเนาะเหตุผลเลยทุกคนเพราะว่าตอนนั้นอะพอเราขาดการกลั่นกรองใช่ปะเมื่อไหร่ที่มันบอกว่าแฟนเราจะนอกใจสิ่งที่ฉันคิดคือที่ฉันอะก็แค่รู้สึกว่าเออมันก็แค่เตือนเตือนฉันไม่ได้แบบฟุ้งซ่านอะไรขนาดนั้นแต่ความเป็นจริงค่ะมันย้อนแย้งดิฉันก็คือเริ่มทำการสืบหนึ่งเริ่มทำการเป็นแบบโคนันหนึ่งเออพอย้อนกลับไปก็รู้สึกแบบเป็นบ้าเป็นบ้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอวันเวลาผ่านไปอ่ะคือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามนั้นเลยอ่ะทุกคนก็จะ feel ปะมันเกิดจากความที่เราดูแล้วเรารู้สึก panic ไปเองเรากังวลไปเองแล้วเราก็ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามที่เขาบอกอ่ะนั่นก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าณตอนนั้นอ่ะหนังสือพวกนั้นอ่ะมันแม่นมากๆนั่นเองแล้วพอจบม.ปลายไปเมย์ก็ไม่ได้ซื้ออีกเลยแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรอีกเลยนะคะโดยเฉพาะพอมาเจอกับแฟนคนที่แต่งงานด้วยปัจจุบันเนาะ ดิฉันบอกเลยว่าในความลึกๆของดิฉันดิฉันก็ยังมีความมูเตลูอยู่ยังมีความเชื่ออะไรอย่างนี้อยู่ซึ่งณตอนนั้นน่ะดิฉันอาจจะมีความเชื่อเรื่องว่าฉันน่ะจะได้แต่งงานกับคนที่เกิดวันพุธ <laughs> มันเป็นความแบบไอ้นั่นของตัวเองคือมันรู้สึกขึ้นมาเองนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ที่ผ่านมาในชีวิตถ้ามีผู้ชายมาจีบสิบคนเก้าคนต้องเป็นคนเกิดวันพฤหัสและอีกหนึ่งคนจะเป็นคนเกิดวันศุกร์ชีวิตไม่เคยเจอคนเกิดวันพุธมาก่อนจนมาเจอสามีเนี่ยแหละทุกคนจ๋าแล้วแบบอุ้ย พอจังหวะที่เขาบอกว่าเกิดวันพุธนะเราก็แบบ หรือจะเป็นคนนี้นะ <laughs> แกจะไม่บอกเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยคือลึกๆเราก็ยังเป็นคนแบบเชื่ออะไรพวกนี้อยู่ใช่ปะแต่ว่าพอเราไม่ได้แบบมูอะไรมากเราก็คิดว่าเออเราไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นแล้วแต่ความเป็นจริงไม่ค่ะมันอยู่ในสายเลือด <laughs> พอเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยในที่สุดเราก็มีแฟนที่เกิดวันพุธแล้วดิฉันก็เลยเลิกดูดวงไปเลยค่ะเลิกแบบเลิกจริงจังมากบวกกับอาจจะเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตความรักตอนนั้นมันดีมากๆจนเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้นึกถึงการดูดวงอะไรเลยค่ะจนเวลาผ่านไปคบกับแฟนมาแบบหลายปีมากๆแล้วอะไรเงี้ยอยู่อยู่ดีๆก็ไปไล่ Facebook เล่นกันเนี่ยแหละแล้วแฟนอ่ะก็ไปไล่จนเจอโพสต์อันนึงค่ะก็เป็นโพสต์ที่แบบแม่ของเพื่อนแฟนอ่ะดูดวงไว้ให้แฟนค่ะที่แบบเขาเขียนไว้เป็นกระดาษเลยนะแบบเขียนไล่ไว้ให้ประมาณ สี่ห้า ปีแบบเรียงไว้ว่าปีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของแฟนซึ่งณตอนนั้นมันคือปีประมาณห้าเก้าค่ะมันเพิ่งมีเหตุสำคัญเหตุใหญ่เกิดขึ้นไปแล้วพอเราย้อนอ่านโพสต์นั้นที่มันเป็นรูปกระดาษอะมันตรงตามนั้นจริงๆเป๊ะๆทุกปีอะทุกคนมันก็เลยทำให้เนี่ยฉันพูดเลยฉันยังขนลุกอยู่เลยอะมันก็เลยทำให้เราสองคนกลับมาแบบแม่นมากอะเออคือมันตกใจ มากๆแต่ณปัจจุบันแม่ของเพื่อนคนนั้นอ่ะคือเขาไม่ได้ดูให้ใครแล้วนะคะบวกกับจริงๆแล้วแฟนของดิฉันเป็นคนไม่เชื่ออะไรพวกนี้เลยจนกลับมาเจอโพสต์นั้นนั่นแหละแล้วก็เลยกลับมาเช็คว่าในกระดาษใบนั้นที่แม่เพื่อนเขียนไว้ให้อ่ะต่อจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างตามที่เขายังเขียนไว้ให้อยู่ตามที่ปีที่มันเหลืออยู่อ่ะทุกคนเออแล้วพอหลังจากนั้นมันก็เกิดขึ้นจริงจริงๆอ่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องน่าแปลกมากๆนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเมย์ก็มีแบบดูดวงตามเน็ตตามอะไรอย่างเงี้ยกรุบกริบกรุบกริบบ้างนะคะมันเป็นแค่พวกดูตามราศีอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาเมย์ไม่ได้แบบนั่งดูดวงของตัวเองแบบเอาวันเดือนปีเกิดลายมงลายมือไปดูอะไรอย่างนั้นนะเมย์ก็รู้สึกว่ามันไม่เคยตรงเลยอ่ะโดยเฉพาะเรื่องความรักอ่ะเออเมย์ก็เลยเลิกดูไปอีกรอบนึงจนแม่เพื่อนคนนั้นนะคะเขาก็มาดูดวงให้เมย์เหมือนกันแต่ว่าณตอนนั้นอะเมย์อ่ะจริงๆตั้งใจว่าจะดูเรื่องแบบการงานการเงินเฉยๆแต่ว่าเรายังไม่ทันได้คุยเราก็แค่บอกวันเดือนปีเกิดไปสรุปแม่เพื่อนคนนั้นอ่ะเขาก็ดูมาให้เลยแต่ว่าดูเฉพาะแค่เรื่องความรักอย่างเดียวผลปรากฏว่าณตอนนั้นเมย์อายุแค่ประมาณยี่สิบต้นๆน่ะทุกคนยี่สิบสามมั้งเออหรือยี่สิบสองนี่แหละประมาณเนี้ยแม่เพื่อนอะถามว่าเมย์กับแฟนอะเจอกันช่วงเวลาไหนเจอกันตอนเดือนอะไรวันอะไรอะไรประมาณเนี้ยเริ่มคุยกันตอนไหนคบกันตอนไหนเจอตัวจริงกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยพอเมย์บอกไปปุ๊บแม่เพื่อนก็บอกมาเลยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะได้แต่งงานตอนอายุยี่สิบห้าแต่ว่าแต่งจริงยี่สิบหกดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราก็รู้สึกขำมากเพราะตอนนั้นอ่ะมันเพิ่งยี่สิบกว่าๆต้นๆแบบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรอย่างนั้นน่ะเราเพิ่งคุยกันไปเองกับแฟนว่าเออเราอ่ะแพลนอยากจะแต่งงานกันประมาณแบบสามสิบสองอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเวลาจังหวะที่แบบเหมาะสมอะไรอย่างงี้ผลปรากฏว่าเวลาผ่านไปค่ะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรใช่ค่ะแฟนขอแต่งงานตอนอายุยี่สิบห้าจริงๆค่ะทุกคน <laughs> คือแบบพีคมากแล้วก็รู้สึกว่าเออเออจังหวะตอนอายุยี่สิบห้ามันก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราพร้อมที่จะแต่งงานแล้วด้วยนะณตอนนั้นน่ะแต่แล้วค่ะก็เจอปัญหาเรื่องโควิดต่างๆก็เลยทำให้ได้มาแต่งงานจริงตอนอายุยี่สิบหกค่ะซึ่งนั่นแหละพอแฟนขอแต่งงานเราก็เลยต้องไปดูฤกษ์ดูยามทีนี้เพื่อนอีกคนนึงของเราก็มีพระที่นับถือมากๆศรัทธามากๆอยู่เพื่อนก็เลยพาเราอะไปดูฤกษ์ดูยามกับพระท่านนั้นแล้วพระท่านนั้นน่ะนอกจากการดูฤกษ์ดูยามให้แล้วอะเขาก็ดูดวงให้ด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ใส่ปัจจัยอะไรพวกนี้เลยนะคือแบบเหมือนท่านคงแบบชอบแล้วก็ดูดวงแม่นมากจริงๆกล้าพูดเลยท่านก็ขอวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยไปใช่ปะแล้วก็ดูฤกษ์ยามมาให้ผลปรากฏว่าพระท่านก็ทักเรื่องแบบหลายๆเรื่องมาซึ่งมันตรงกับความเป็นจริงหมดเลยก็เลยทำให้เราแบบขนลุกแบบ ขนลุกซู่เลย แล้วก็อย่างนึงที่บอกมาเหมือนกันกับแม่เพื่อนก็คือเราอะเกณฑ์การแต่งงานคืออายุยี่สิบห้านี่แหละ แล้วก็แต่งจริงควรแต่งยี่สิบหกจะดีกว่า เออเหมือนกันเลยเหมือนแบบเหมือนเดะเลย เราก็เลยแบบโอ้ว้าวแม่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทักเหมือนกันเลยไม่ได้รู้จักกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าดวงมันคงมาประมาณนั้นแหละละมั้งอะไรอย่างงี้ แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็มีเหตุขึ้นมาจริงๆทำให้เราต้องเลื่อนงานแต่งไปอีกนะคะพอได้ฤกษ์ยามมาแล้วสุดท้ายมันต้องเลื่อนค่ะพอเลื่อนมาฤกษ์ใหม่มันก็เป็นช่วงจังหวะอายุแบบพอดีอ่ะแต่นั่นแหละทุกคนพอมันมีโควิดอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องเลื่อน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 ไปจนเราก็เลยตัดสินใจแบบจดทะบงจดทะเบียนกันก่อนนะคะก็เลยเป็นการแต่งงานตามฤกษ์เวลายี่สิบหกอายุยี่สิบหกซึ่งนั่นแหละทุกคนทุกอย่างก็เป็นไปตามที่แม่เพื่อนกับพระท่านบอกก็แต่งงานจริงๆตอนอายุยี่สิบหกค่ะแล้วหลังจากนั้นเมย์ก็ไม่ได้ดูอะไรอีกเลยจนเมย์อ่ะก็ไปซื้อจิวเวลรี่ที่ร้าน Mines Jewelry ค่ะทุกคนแบบเครื่องประดับเขาสวยนะตอนนั้นเมย์ไม่ได้คิดถึงการมูอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเขาอะเครื่องประดับสวยจริงแล้วก็เขาดูตามธาตุใช่ปะแล้วพี่แอมอ่ะก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าของแบรนด์อ่ะเขาจะดูดวงให้เราก่อนก่อนที่จะเลือกอัญมณีให้เราอะไรเงี้ยว่ามันควรจะต้องเสริมด้านไหนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลยเออเออเออก็ดีเหมือนกันเผื่อเขาดูดวงให้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะถามอะไรเมย์เป็นสายแบบดูดวงแบบไม่ถามอ่ะทุกคนเพราะไม่รู้จะถามอะไรจริงๆไม่มีคำถามอะไรบอกให้ถามเมย์ก็ไม่รู้จะถามอะไรอ่ะยกเว้นเขาจะแบบพูดดวงเรามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันสะดุดอะไรสักอย่างมันสะกึกอะไรขึ้นมาสักอย่างเราถึงจะแบบถามคำถามเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเมย์ก็เลยไปซื้อจิวเวลรี่ใช่ปะกับ Mines Jewelry ทีนี้ก็ดูดวงแต่ว่าก็เป็นการแค่แบบดูธาตุเฉยๆไม่ได้แบบดูจริงจังอะไรขนาดนั้นจนประมาณแบบช่วงสิ้นปีอะไรเงี้ยพี่ลิกจ้าพี่ลิกไปดูดวงกับแบรนด์มาก็คือแบรนด์ Mines Jewelry เนี่ยแหละแล้วพี่ลิกมาบอกเราว่าแบบเมย์แม่นมากเลยนะแม่นแบบแม่นเหมือนตาเห็นจริงๆคือแบบแม่นแม่นมากอ่ะเอออยากดูไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบเอออยากดูเหมือนกันแต่ว่าไม่เห็นแบบตัวแบรนด์เขาประกาศเลยว่าแบบมีให้ดูดวงนะตอนนั้นนะมันแบบประมาณสองปีที่แล้วพี่ลิกเขาก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปลองถามให้สรุปเมย์ก็เลยได้มีโอกาสได้ดูค่ะจากการที่พี่ลิกไปขอให้นี่แหละต้องขอบคุณพี่ลิกมากเพราะว่ามันทำพามาจนถึงทุกวันนี้ <laughs> เมย์ก็ดูดวงกับทางแบรนด์ใช่ป่ะ Mines Jewelry ทีนี้ตอนการดูครั้งแรกอะต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นการดูแบบศาสตร์จีนนะคะก็ใช้วันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาเกิดเป็นหลักทีนี้เนี่ยเราดูผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะก็เป็นการโทรคุยแบบประมาณสี่สิบห้านาทีชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพูดดวงต่างๆของเราขึ้นมาเมย์ไม่ได้ตั้งคำถามอะไรเลยสักคำถามเดียวตอนโทรปุ๊บเขาก็คือจะบอกเราว่าแบบเออตามท่าศาสตร์จีนเราจะเป็นยังไงต้องเสริมอะไรยังไง เขาก็บอกบอกบอกมา ทีนี้เขาก็จะเริ่มมาเจาะทีละปีค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนู่นนี่นั่น ณ ตอนนั้นนะคะที่ดูอ่ะก็ดูของเมย์คร่าวๆมาทักทุกอย่างก็คือตรงหมด แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหขนลุกอะไรขนาดนั้นนะ จนกระทั่งมันขึ้นแล้วแหละว่าเราอ่ะจะแต่งงาน เขาก็เลยถามเมย์ก็เลยพูดขึ้นมาถึงเรื่องแต่งงานว่าเออเมย์ต้องดูฤกษ์ใหม่ เพราะว่าโควิดมาก็เลยต้องเลื่อนอะไรอย่างเงี้ย ทางแบรนด์เขาก็เลยขอดูแบบดวงแฟนไปด้วยเลย แบบดูแค่ว่าเออโอเคกันไหมสมพงษ์หรือเปล่าอะไรยังไง เพราะว่าเรากำลังจะแต่งงานกันใช่ไหมทีนี้พอดูไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทางแบรนด์ก็ตอบกลับมาเหมือนกับแม่เพื่อนแล้วก็พระเลยค่ะว่าเจอกันถูกเวลาแล้ว คนนี้แหละที่ต้องแต่งงานด้วยตามช่วงเวลาเป๊ะๆซึ่งตามจริงต้องแต่งยี่สิบห้าแต่แต่งยี่สิบหกจะดีกว่า คือพูดเหมือนกันเป๊ะแบบเหมือน copy paste วางเลยทุกคนเมย์ก็เลยแบบขนลุกซู่ขึ้นมาเลย แต่ขนลุกแค่นั้นมันไม่พอ อยู่ดีๆ ทางแบรนด์เขาก็ทักขึ้นมาว่าเออเรื่องการงานของแฟนเนี่ยมันเป็นยังไง ตึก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 ซึ่งมันเป็นตามนั้นจริงๆทุกคน แล้วไม่มีใครรู้เลยเรื่องเนี้ยไม่มีใครรู้อะแต่เขาทักมาแบบแม่นเหมือนจับวางอะแล้วทักทุกจุดถูกหมดเลย ทั้งๆที่มันมีซ้อนในซ้อนหรือแบบมันมีสลับอะไรเงี้ยเขาก็บอกถูกหมดเลยอะแล้วเราก็เลยแบบสตันกึกไปแบบเลิ่กลั่กมากตอนนั้นแต่โชคดีมากที่ไม่ได้วิดีโอคอลเป็นแค่การ voice อย่างเดียวแบบตอนนั้นก็เลิ่กลั่กมากก็แบบอ๋อเหรอคะแต่แบบใจคือแบบใจคือแบบไม่ไหวแล้วแต่เสียงว่าอ๋อเหรอคะอะไรเงี้ยแต่ความจริงแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วขนลุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาทักอีกเรื่องนึงของแฟนก็คือเรื่องของการผ่าตัดค่ะทุกคนนี่ถึงขั้นหยุดเขียนอายไลเนอร์เลยนะเพราะสีหน้าฉันมันออกเขาทักเรื่องแฟนเคยผ่าตัดใหญ่ค่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ตกใจมาก แล้วเขาก็ทักเรื่องสุขภงสุขภาพหรืออะไรพวกนี้ต่างๆ ที่มันแบบถ้าไม่เคยเจอกันจะไม่มีทางรู้หรือเอะใจเลยทุกคนเราแบบเฮ้ยรู้ได้ยังไงคือเราตกใจมากแล้วก็ขนลุกนี่พูดถึงยังขนลุกอยู่เลยอะแล้วแฟนเมย์ก็มาได้ยินหลังจากนั้นค่ะ แน่นอนว่าคนที่ไม่เคยเชื่อและรู้สึกว่ามันแบบไม่น่าจะเป็นจริงอย่างแฟนเมย์ก็ตัดสินใจไงขอลองดูบ้างสิว่าจะแม่นจริง ๆ หรือเปล่า พอมาดูของแฟนเมย์ค่ะ แบบดูแยกของแฟนเมย์เลยนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะทุกคนเขาก็ทักมาเรื่องสุขภาพเรื่องตอนผ่าตัดปีการผ่าตัด ซึ่งทักปีมาถูกเป๊ะแบบเป๊ะเหมือนจับวางอะทุกคนแล้วมันเป็นเรื่องของอดีตที่เราอะสามารถบอกได้แล้วว่าเขาแม่นหรือไม่แม่นแค่ไหน แล้วเรื่องเรื่องนี้มันไม่มีใครรู้เลยจริง ๆ ว่าเขาผ่าตัดจริง ๆ นะ ผ่าตัดใหญ่มากแล้วผ่าตัดปีไหนไม่มีใครรู้เลยนอกจากคนในครอบครัว ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่ทางแบรนด์จะรู้อะแล้วเขาตอบถูกมาทุกอย่างขนาดเราบอกเอ้ยอันนี้หรือเปล่าเราเราเราลองแบบว่าเฮ้ยไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงนี้หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เปล่าเขายังบอกแป๊บนึงนะคะ แล้วพอเขากลับมาบอกอีกทีนึงเขาเป๊ะแม้กระทั่งช่วงเดือนอะเราเลยแบบ oh my god เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาละทุกคนมันแบบไม่ธรรมดาแล้วจริงๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอาความที่มันรู้สึกอยู่ข้างในว่าเขาแม่นมากๆอะเก็บไว้ แล้วเมย์จดไล่ไว้แล้วว่าปีที่ดูไว้เนี่ยก็คือปีที่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างตึ๊ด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 เมย์ก็คอยเช็คแบบทุกเดือนเลยว่าเกิดขึ้นตามที่เขาอะทักไว้ไหมตามที่เขาบอกไว้หรือเปล่าซึ่งใช่ค่ะปีหกห้าเกิดขึ้นตามนั้นเป๊ะเป๊ะเหมือนจับวางจริงๆ ไม่แบบล่องลอยไปเลยอะตอนนั้นล่องลอยไปเลยแบบแม่นมากแม่นจนแม่นน่ากลัวแม่นจริงๆแม่นจริงจังแต่ขอบอกเลยนะว่าเขาไม่ทักเรื่องที่มันไม่ดีเขาไม่พูดจาไม่ดีเลยทุกคนฉะนั้นสบายใจได้เออสามารถไปดูได้ก็เลยเป็นเรื่องราวที่แบบทำให้เราอะตกใจมากพอมาช่วงตอนสิ้นปีของหกห้าเมย์ก็ดูกับทางแบรนด์อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่อันนี้เมย์ต้องบอกก่อนนะว่าส่วนตัวของเมย์นะเมย์รู้สึกว่าการดูกับแบรนด์ Mines Jewelry อะแม่นมากจริงๆแต่ควรดูตอนที่เรารู้สึกว่าเรามีแผนที่จะวางไว้แล้วเรียบร้อยอะแบบเหมือนเราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเป็นช่วงเวลาที่แบบเราไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงดีอะการดูดวงกับทางแบรนด์อะถือว่าให้คำตอบเราได้แบบดีมากๆเลยจริงๆแล้วเราก็จะแบบเหมือนวางแผนในชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอย่างส่วนตัวของเมย์อย่างเงี้ยก่อนดูอะเมย์ก็จะแบบมีแผนก่อนว่าจะทำอะไรบ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างช่วงไหนช่วงไหนช่วงไหนอะไรเงี้ยแล้วพอการที่เราไปดูดวงกับทางแบรนด์อะบางทีเราไม่ได้บอกเขาไว้ก่อนหรอกแต่เขาบอกบอกบอกมามันไปตามแผนที่เราวางไว้เรียบร้อยเลยอะโดยอัตโนมัติอะซึ่งมันก็ทำให้เราแบบมั่นใจแล้วก็กล้าที่จะพุ่งตัวในการที่จะแบบทำสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่เมย์ทำประจำเนาะก่อนที่จะไปดูดวงดูกับทางแบรนด์ต่อเนื่องมานะคะจนปีนี้ของปีหกหกอ่ะเมย์ก็ดูแล้วเรียบร้อยเหมือนกันทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ทางแบรนด์อ่ะเขาก็ไม่ได้เปิดรับดูใช่ปะแต่มันเกิดจากการที่คนที่ดูกับเขาเนี่ยแหละแล้วรู้สึกว่าแม่นอ่ะก็ไปตื้อกับทางแบรนด์ให้แบบเปิดดูใช่ปะตอนนี้เขาก็เลยรับดูแล้วนะคะเป็นดูดวงศาสตร์จีนสามารถแบบ add ไลน์ของทางแบรนด์ไปได้อะไรอย่างเงี้ยลองไปดูกันได้แล้วก็จริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมาเมย์ก็มีไปดูที่อื่นมาด้วยเหมือนกันนะคะก็จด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 เก็บไว้เหมือนกันแต่ว่าของอีกที่นึงอ่ะมันมีเกิดขึ้นไปแล้วบ้างบางส่วนแบบเหมือนทักเรื่องที่รู้สึกว่ามันสามารถเดาได้จากบุคลิกภาพของเราอะไรเงี้ยที่เขาแม่นๆมาก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเมย์ก็เลยยังไม่สามารถบอกได้ว่าแบบแม่นมากน้อยแค่ไหนแต่นั่นแหละทุกคนเวลาไปดูดวงอะเมย์ว่าหลายคนก็ต้องเป็นเหมือนกันแน่เลยอะคือไม่ได้ดูที่เดียวทุกคนแต่ว่าเราจะไม่ได้ดูถี่กันจัดขนาดนั้นเราก็จะไปดูหลายที่เหตุเพราะว่ามันก็จะมีบางที่ที่เขาบอกว่าแม่นมากแต่พอเราไปดูของเราแล้วอะมันกลับไม่ได้แม่นขนาดนั้นกับบางที่ที่คนบางคนอาจจะบอกว่าเฉยๆไม่ได้อะไรเท่าไหร่แต่พอเราไปดูจริงๆแล้วอะกลับกลายเป็นแม่นแบบแม่นมากๆรวมถึงแต่ละที่ก็มีความแม่นไม่เหมือนกันแม่นแต่ละด้านไม่เหมือนกันอย่างตัวเมย์อย่างเงี้ยเรื่องที่ไม่เคยมี ใครดูดวงแม่นเลยนะก็คือเรื่องความรักมีแค่ทักเรื่องแต่งงานอะเออที่แม่นเหมือนกันสามที่แต่เรื่องความรักเรื่องกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยไม่มีใครตรงเลยสักคนหนึ่งอะเออเมย์ก็เลยไม่เคยดูดวงเรื่องความรักอีกเลยนะคะแบบเขาทักมาก็ฟังแต่ไม่ได้สนใจอะเออแต่เมย์ว่าจริงๆแล้วหลักๆของการดูดวงนะอันนี้เป็นตัวเมย์เองนะณตอนนี้เมย์ทำได้แล้วก็คือสมมติเขาทักอะไรมาถ้าเกิดเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะเราจะไม่เก็บเอามาใส่ใจเลยยกเว้นเรื่องสุขภาพนะถ้าเกิดเขาทักว่าให้ไปตรวจสุขภาพอันนี้ก็จะแบบเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือไม่มีอะไรนะอะไรเงี้ยเขาจะไปตรวจสุขภาพหน่อยหรือแบบไปเช็คร่างกายหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเขาทักเรื่องการใช้ชีวิตอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบฟังไว้เฉยๆแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีมากๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบฟังไว้เฉยๆแต่ไม่ได้สนใจอะไรเลย <laughs> ไม่เก็บเอามาใส่ใจทุกคนไม่ไปโฟกัสกับสิ่งนั้นเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันเกิดจากประสบการณ์ตอนเด็กใช่ปะล่ะที่พอเราขาดการวิเคราะห์กลั่นกรองอะไรพวกเนี้ยพอเขาทักอะไรมาปุ๊บเราก็เชื่อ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 ไปหมดจนมันเกิดปัญหาจริงๆตามที่อ่านมาตามที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยพอโตขึ้นมาเวลาเราไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่เขาพูดเท่าไหร่เรื่องที่มันไม่ได้ดีมากๆอ่ะมันก็ไม่มีเรื่องไหนเกิดขึ้นเลยนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเราโฟกัสอ่ะกับสิ่งที่เขาบอกอ่ะมันจะเกิดขึ้นจริงเช่นพอเขาบอกว่าเราจะรวยเราจะโฟกัสหนักมากทุกคนเราจะโฟกัสแบบอ้าวฉันจะรวย ฉันจะแบบว่าสุขภาพแข็งแรงมากๆฉันจะปังชีวิตฉันจะมันรดอะไรอย่างเงี้ยฉันก็จะแบบโฟกัสหนักมากดิฉันเปลี่ยนมุมมองตัวเองเอาค่ะแบบไม่สี่เราสามารถ turn ความคิดเราให้มันเป็นสิ่งดีๆได้ทุกคนเมย์รู้สึกแบบนั้นแล้วมันทำได้จริงๆเหมือนแบบพลังงานของเราเองอะเลือกที่จะโฟกัสสิ่งไหนแม่งก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจริงๆได้อะเพราะว่าเหมือนสมมติถ้าเกิดเขาทักเรื่องแย่ๆใช่ปะแล้วเราไปโฟกัสมันมากๆอะไรเงี้ยมันคือการ panic อย่างหนึ่งอะแล้วเราก็จะเหมือนสะกดจิตว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วเราก็จะจ้องว่าแบบมันจะเกิดขึ้นไหมมันจะเกิดขึ้นไหมสุดท้ายมันก็จะเกิดขึ้นจริงไงมันเหมือนกันอะเมย์ก็เลยเวลาดูดวงเมย์ก็จะแบบโฟกัสแค่สิ่งที่เขาบอกว่าดีแล้วมันก็จะดีตามที่เขาบอกแค่นั้นแหละนี่คือสิ่งที่เวลาดูดวงปัจจุบันเมย์ใช้เมย์ทำนะทุกคนเมย์ก็เลยสามารถกลับมาดูดวงได้โดยที่ไม่เป็นอีบ้าเหมือนเดิมแล้วก็เลยแบบมาแชร์แล้วกันเรื่องของการดูดวงของดิฉันเองซึ่งอย่างของที่เมย์ดูปัจจุบันกับแบรนด์ใช่ปะเมย์ก็มีไปบอกเพื่อนเนี่ยแหละเพื่อนหลายคนก็คือไปดูตามกันหมดแล้วนะคะบางคนก็คือแอบไปดูจ้า ซึ่งดิฉันมารู้ตอนไหนก็มารู้ตอนที่แบบนางดูเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วนางบอกว่าแม่นอะไรอย่างเงี้ยฉันถึงจะรู้จ้าว่าแบบเพื่อนไปดูกันมาแล้วแต่เอาจริงนะสมมติว่าถ้าเพื่อนตัดสินใจอะไรในชีวิตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกมันเป็นการตั้งคำถามอยู่อะไรเงี้ยก็ไปดูอ่ะเมย์ว่ามันก็ดีเหมือนกันมันจะได้เห็นในทิศทางที่มันแบบบางทีเราตัดสินใจไม่ได้เราอาจจะต้องการอะไรแบบนี้เป็นทางพึ่งให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจได้ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่ใช่แบบว่าห้ามลบหลู่อะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแล้วแต่คนคิดจริงๆอะหลากหลายความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งตอนนี้เมย์ก็เข้าสู่สายมูแหละพูดตรงทั้งดูดวงแบบจริงจังมากขึ้นใช่ป่ะแล้วก็ ทั้งเริ่มไปแบบเดินสายมูไปที่ต่างๆนะคะ เพิ่มเติมจากการที่เราขยันทำงานนั่นแหละทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีที่ดูดวงที่แบบว่าดีๆจับๆแบบแม่นมากเลิศมากปังมากก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แชร์กันไว้แชร์กันไว้ดิฉันจะได้แบบว่าไปตามกันได้จ้า แล้วก็ที่มูเตลูเหมือนกันนะ ดิฉันอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยไปมูที่ไหนแล้วแบบได้บ้าง ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่มาแชร์ประสบการณ์หน่อย เพราะว่าดิฉันนะก็คือเหมือนมาเป็นนักมูเตลู มือใหม่อ่ะ ดิฉันไม่ค่อยรู้วิธีการมู ดิฉันไม่ค่อยรู้ว่าแบบเขามูกันยังไง ต้องพูดประมาณไหน ต้องขอประมาณไหน ต้องแก้อะไรยังไง ต้องไปจุดตรงไหนอะไรเงี้ยสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครมีที่มูที่มันแบบเด็ดดวงมากๆ แม่นมากอะไรเงี้ย ก็บอกกันได้แชร์กันได้นะคะ ถือว่าเป็นการแชร์และกันเป็นการแบบช่วยช่วยบอกต่อของดี <laughs> และนั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นเรื่องราวของการเข้าวงการดูดวงแล้วออกยากมากๆนะคะ เพราะพอเข้าแล้วเนี่ยแล้วมันเจอจุดที่มันแบบแม่นมากๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยอยากออกสักเท่าไหร่ แต่นั่นแหละการดูดวงก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็การดูดวงแต่ละที่ที่เขาบอกว่าแม่นอย่างเงี้ยไม่ได้แม่นสำหรับเราเสมอไป ฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณกันเยอะๆ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเป็นการแชร์แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดเราไปดูดวง ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่อยากรับอะ เออ เราไม่ต้องไปโฟกัสมันนะคะ เปลี่ยนจุดการโฟกัสเอาค่ะทุกคน หรือ turn เป็นความคิดดีๆ เปลี่ยนมุมมองเอาก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสว่ามันเป็นเรื่องแย่ๆเสมอไป อยู่ที่ความคิดของเรา mindset ของเรา หรือไม่ก็โฟกัสแค่เรื่องที่เขาบอกว่าดีก็พอค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะคะว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยปัจจุบันรู้สึกว่าดูที่ไหนแล้วมันเด็ดดวงมากๆกันบ้าง ก็อย่าลืมแปะพิกัดแล้วก็ทุกอย่างรายละเอียดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ จะได้ตามไปถูกเนาะรวมถึงสถานที่มูเตลูต่างๆ ถ้าเกิดใครมูแล้วมันได้จริงๆมูแล้วมันดีมากๆอะไรเงี้ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะที่ฉันจะได้ไปตามถูกค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นคลิปเมาท์มอยกันแบบว่าไปเรื่อยๆดิฉันก็คือแต่งไปด้วยพูดไปด้วยไม่รู้ว่ารู้เรื่องแค่ไหนยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปเมาท์มอยมาสักพักใหญ่ๆแล้วบางทีก็คือจัดลำดับความคิดตัวเองไม่ค่อยได้เหมือนกันต้องขออภัยด้วยนะที่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ